อ้าวหนึ่ง อ้าวดูนะดูนะ อ้าว ไม่มองกล้องเลย อ้าวมองกล้องนะโอเค อ่าเรียบร้อยครับหลวงปู่เรียบร้อยครับอ่านั่งเฉยๆเดี๋ยวหลวงปู่ให้พร นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกอ่า เข้าไปเลยเข้าไป เข้าไปใกล้ท่านเข้าไปใกล้ท่าน
สวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับ
ใช่ใช่แล้วหนูก็ใส่นี่ M I F I
เอ๊ะ ถ่ายรูปแล้วถ่ายวีดีโอป่ะ
ไลฟ์สด เดี๋ยว ออกจากตรงนี้นะฮะบ้านจ่าเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าผ่านไฟแดงบ้านจ่ามุ่งหน้าไปทางวัดห้วนแต่ว่าจะถึงวัดห้วนหรือเปล่าเดี๋ยวรอชมอีกที
วัดยวด
วัดยวดวัดยวดแสดงว่ายังไม่หลับกันไงลองดู
วัดยวด อันนี้ขอหยับเข้าในนิดนึงครับเดี๋ยวออกไม่ได้นะครับ เปิดพันหรอพี่เดี๋ยวพาไปสอน
เอาครีมก็ได้ด้วย เอาครีมก็ได้จัดการให้ตอนเย็น
ผมมีวิธีที่เด็ดกว่านั้นอีก เอาเชือกมัดกระตุก ร้อน
ไม่รับปัจจัยครับไม่รับปัจจัยครับปัจจัยไม่ได้เอาไม่ใครก็ไม่ได้ไม่เอา เอาใส่กระเป๋าเอาใส่กระเป๋าไปก่อน เราพนมมือนะเราพนมมือขึ้น เอออย่างนี้แหละไม่รับปัจจัย ทีมงานก็ไม่รับ
นะครับยกน้ำไว้ท่านไม่รับปัจจัยนะครับไม่ต้องเอามาถวายนะครับ
นะครับพี่น้องหลายท่านคงไม่รู้ครับผมก็จะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ บอกคุณด้วย
จับเอามือจับน้ำไว้เอามือจับไว้
สวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับ อากาศยามบ่ายวันนี้นะครับ สาธุนะฮะสาธุบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุบุญ
นี่รถเอามาขนน้ำให้หลวงตา
เอามาขนน้ำครับปู่ครับ
เนี่ยครับคันนี้ครับ จับเอามือจับน้ำมา
ยกครับยกน้ำรอเลย ผ้าออกก่อนครับ
แล้วก็ยกน้ำ
เสื้อออกเอาเสื้อออกก่อนครับเสื้อออกเสื้อออกไม่ไม่ไม่ปูครับไม่ปูให้ครับไม่ไม่เหยียบนะครับ
ไม่ไม่ไม่ท่านไม่ ยกน้ำมายกน้ำ ยกเลยครับยกน้ำไว้เลย
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอไอ้หนูหนูเสื้อส้มเดินบอกยกน้ำรอเลยครับเดินออกหน้าไปหน่อยแล้วบอกเขายกน้ำรอเนาะ
ลบลบลบ ยกรอเลยน้ำอ่ะยกรอยกน้ำ
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอ
ท้องเหรอ ท้องเหรอ ท้องท้อง
ดูนมให้หนึ่งชุดท้อง
ให้คนท้อง
อะไรนะหลวงพี่ผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายเหรอ หลวงพี่บอกผู้หญิงเลย โอ้แน่นอนหลวงพี่ เป็นผู้ แน่นอนแน่นอน สาธุครับสาธุบุญกับทุกๆท่านนะครับ
ยกเลย
พี่พี่ยกน้ำพี่ยกน้ำ
ไปข้างหน้าเลยคุณนะ ยกไปข้างหน้าเลยลูก
ยก
จับจับจับ พี่ถ้าพี่ให้จับค่ะพี่จับ จับให้ยายจับหน่อย
ครับผมหลวงตาเดี๋ยวเดี๋ยวผมครับผมหลวงตาครับเดี๋ยวผมจะ
เอาวางลงวางลงแล้วก็จับอ่า
อ่าเคลียร์น้ำหน้าเคลียร์น้ำหน้าคนนึงเลยไม่ต้องมาอั้นกันครับเคลียร์น้ำหน้าออกไปนะ เคลียร์น้ำหน้าเลยครับอ่าช่วยกันช่วยกันช่วยกันครับ
ยกน้ำรอเลยนายกไม่ไหวเอามือสองมือจับไว้นะครับ
ให้เด็กๆนะครับ เด็กน่ารักจริงๆเลยผู้ใหญ่ไม่ร่วม
สาธุอนุโมทนาบุญครับ
ครับสาธุครับ
หลบหน่อยครับคุณผู้หญิง
นั่งลงครับนั่งลงนั่งลง
จับน้ำครับ
ป้ายกน้ำน้ำน้ำ คนหนุ่มไม่ยก เจ้านี่
มาแทรกเขามาแทรกเขา รับน้ำผึ้งวิญญาครับมาดูนมหน่อยครับดูนมมาให้เพิ่มให้หน่อยนะครับ
หลวงตาให้พี่นะนี่ ให้นมด้วย
อะไรไม่ไม่ไม่เกี่ยวหน่อย
ยกน้ำพี่ยกน้ำยกน้ำถวายพี่
ให้เต็มเป็นคันๆไปมันจะลดรถจะได้ไม่อั้น
ต้องแนะนำพี่น้องหลายคน นะครับอย่างเช่นท่าน ใจหัวนะวิ่งมารอหลวงตาถ้าท่านไม่บอก นะครับก็ให้พร ท่านใจมา ท่านก็จะไม่ได้พรเหมือนกัน
หลวงปู่ให้
เอาน้ำผึ้งให้ให้คนป่วยเลยครับ
น้ำด้วยนะพี่นะ
น้ำ
น้ำด้วยครับ เป็นมงคลของหลวงตานะครับ
เอาไว้ทาน
สาธุสาธุ
เอาน้ำให้คนป่วยเลยนะครับน้ำให้คนป่วยเลยนะฮะ
ให้คนป่วยเลยพี่ ตรงนี้
ให้แม่หมดนะให้ปู่
นี่ ให้คนป่วยไปดื่มครับเป็นมงคลครับ
อันนี้นม
ครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะ
ท้องคนท้อง
ยกเลยนะครับยกไว้เลย
อ่าคนท้องหนึ่งชุดครับคนท้องนะครับคนท้อง
ตรงนี้ให้คุณท้องหมดเลยนะพี่นะครับผมเดี๋ยวจะมีนมให้
ยกน้ำไปรอเลยครับยกเลยยกเลย ไม่ถ่ายรูปนะครับไม่ถ่ายนะครับ ท่านไม่ให้ถ่ายรูป
ไอ้หนูถ่ายย่างถ่ายแล้วลบเลยครับ หนูเสื้อแดงเนี่ยถ่ายย่างเมื่อกี้ถ่ายแล้วลบเลยครับ
อะไรสั่งเขา
สาธุอนุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุบุญนะฮะ สวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวส์ ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ บรรยากาศการ เฟซบุ๊ก ไลฟ์สดๆนะฮะอยู่ที่สี่แยก สี่แยกบ้านจ่า กระเป๋าออกครับเป๋าออกเป๋าออกก่อนครับ เดินนำหน้าบอกก่อนเลยครับขยับนำหน้านิดนึงครับ จะได้สแกนกันทันนะฮะ โอ้ครับ ออกข้างนิดนึงนะครับไลฟ์สดนะฮะออกข้างนิดนึงนะครับ
พาลูกเขาลูกเลยแล้ว
พาลูกเข้าร่มพาร่มเข้าลูกโอ้แน่นอน มุกเยอะนะหลวงพี่เนี่ย สาธุบุญกับทุกๆท่านนะฮะสาธุบุญกับทุกๆท่านนะครับ
โอ้ยพอนี่พ่อคุณแผน พ่อคุณแผน
นี่นักรบเลย นักรบรุ่นหนึ่งเนี่ย
โอ้
หมดทั่วประเทศไทยสี่ประเทศแล้วรบมา
ยิงไม่เข้าอีก
ไม่เข้ายิงแล้วเข้าแต่ไม่ไม่ตาย
จับไว้ครับจับไว้ สาธุบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุบุญนะฮะ แฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวทุกๆท่านนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับร่วมกันนะฮะเป็นสะพานบุญนะครับร่วมเดินตามรอยเท้าหลวงตามุ่งหน้าสู่จังหวัดนครพนมกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สี่แยกบ้านจ่านะฮะสี่แยกบ้านจ่าบนถนนหมายเลขสามสามศูนย์สาม มุ่งหน้าสู่จังหวัดสิงห์บุรีครับ สาธุครับยกน้ำรอครับน้ำสองขวดยกด้วยเลยครับ สาธุครับคุณยายครับสาธุครับ เอานมให้คุณยายหน่อยนะครับนมให้คุณยายหน่อย
ตาเป็นคลื่นนะ
ตามไปขึ้นนะครับไปขึ้นนะครับระวังนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญครับสาธุบุญครับ นี่ไงเขาบอกมีทั้งคนเดินคนยกของไม่มี สีส้มมีของท่านเสกป่ะ ใช้งานหน่อยไม่เอาอะไรเลยนะ น้ำใครครับยกเลยยกน้ำรอเลยครับ วันนี้เราอยู่ที่สี่แยกบ้านจ่านะฮะแยกบ้านจ่ากันนะครับ มุ่งหน้าสู่จังหวัดสิงห์บุรี ท้องไหมครับ
ตาเจอรอบสอง
รอบสองแล้วปู
เจอรอบสองจำหนูได้ไหม หลวงตาทักว่าหนูท้องหนูท้อง เดี๋ยวรอบสามก็ตามไปอีกนะ ได้แล้วยังไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ท้อง
ไม่ได้
ยังไม่ท้องครับปู่ครับ
บอกว่าท้องไหมนะครับ
ตาทักบอกว่าท้องไหมหนูและเชลหนูได้ตอบบอกว่าหนูอ้วนเจ้าค่ะ รอบสองแล้วค่ะ รอบสองค่ะ
ผ้าออกจากหัวผ้าออกจากหัวครับจับน้ำครับจับน้ำจับน้ำน้ำใครครับสาธุครับ เอาผ้าออกจากหัวก่อนครับผ้าออกจากหัว เอาผ้าออกแล้วไปใหม่ครับผ้าออกแล้วไปใหม่
ตามระวังลูกขึ้นนะครับตามระวังลูกขึ้นครับ เอาเจ็บน้ำเข้าเลยนะ ข้อเลยวางเลยคุณแม่ ข้อเลยวางเลยข้อเลยวางเลย ข้อเลยวางเลย
สาธุนะครับสาธุบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุนะครับ ยกน้ำรอครับยกน้ำถวายด้วยครับ เข้าแถวเข้าในเลยครับไม่ขวางนะครับ
ไว้ขยับออกมาข้างหน้านะครับไม่ขวางทางหลวงปู่นะครับ
ไม่ขวางไม่แทรกกันออกมานะฮะ ไม่ต้องยกออกมาขวางครับไม่ต้องยกออกมาขวางนะครับ ยกขึ้นมาถวายแค่นั้นนะครับยกขึ้นมาถวายเลยครับ ยกครับยกแพ็คเดียวยกน้ำเลยยกน้ำเลยครับ ถอดหมวกให้น้องหน่อยครับถอดหมวกนะครับ
แค่หนึ่งหัวแค่หนึ่ง ได้พอลุ่ม
ซ้อนครับซ้อนซ้อน ยกครับยกของยกของครับ เอาหมวกออกครับหมวกออก สาธุบุญครับสาธุบุญ ตังออกครับตังออก
เอาตังออก
ตังออกจากมือ
เขาบอกแล้วทำไมฟัง
ตังออกจากมือก่อน
แกไม่รู้
โอ้จำศีลมานานแล้วเนี่ย ปู่นี่ไม่ใช่รูปปู่นะ
พระอาจารย์ พระอาจารย์
พร ปิดใส ใสเดียวกันครับ
เอาให้มันร้อยยี่สิบเนี่ย
ยกนะครับยกน้ำไว้รอเลย
จับครับจับ
จนจังเลยเอาอนุมัติยากเลยนะ
เก็บไว้น่าจะกิน สาธุสวัสดีครับ